สวัสดีครับมื้อนี้เช้าๆนะครับ มาเบิ่ง ไม้ ผล ประจำภาคอีสานอีกชนิดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือบักเบน หรือว่าตะขบป่านะครับ ไม้ชนิดนี้ กินยากแน่นะครับ เพราะว่าหนามคมแหลม รสชาติฝาด โอ้ยกินนี่อย่างสุดยอดครับ แต่ว่ามาตำเมี่ยงใส่อั่น พวกผลไม้รสเปรี้ยวๆนี่กินแซ่บครับ ตะขบป่าหรือว่าเป็นนี่มี สรรพคุณที่ดีนะครับ รากเนี่ยเอามาต้มน้ำ ต้มใส่น้ำกินนี่แก้โรคบิดโรคหยังได้โรคท้องได้เนาะครับ ส่วนอื่นๆก็มีประโยชน์เนาะครับ เป็นไม้ประจำ ภาคอีสานนะครับ เกิดในที่แห้งแล้งได้ดีนะทนแล้งได้ดี ตะขบป่าหรือว่าเป็นนะครับ น้ำหลายครับน้ำหลาย กินยากแน่นะครับ แต่ว่าก็ควรอนุรักษ์ไว้นะครับ